ความกลัวที่คนเขากลัวกันเนี่ย คุณหนุ่ย
ฮะ
กลัวอะไรเท่าที่คุณฟัง
ก็กลัวถูกแย่งงานเนี่ยฮะมันก็กลัวมาตั้งแต่ธนาคารมีตู้ ATM มาตั้งอยู่หน้าแบงก์แล้วจำได้ไหมคอมพิวเตอร์มากลัวตกงาน
ก็จริง
ATM มากลัวตกงาน อินเทอร์เน็ตมากลัวตกงาน ทุกคนเคยผ่านไอ้ความรู้สึกกลัวตรงนี้ จากการที่มันมีการขึ้นยุคสมัยใหม่ วันนี้มันก็คือ the next internet น่ะก็ไม่ต่างอะไรกับ เราเคยมี Google ค้นหาอะไรก็ได้ แต่วันนี้เราแค่เปลี่ยนเป็นคำว่าถามอะไรก็ได้ แล้วคนทำเว็บอย่างผมเนี่ย ซึ่งในอดีตก็คือต้องถาโถมคนจำนวนมากเพื่อเอาคอนเทนต์มาปรากฏเนี่ย สุดท้ายเราเสร็จ AI หมดครับ AI เขมือบเอาตัวอักษรเราเนี่ยไปเป็นคำตอบดีๆ ให้กับผู้คนในภาษาอะไรก็ได้ด้วยใช่ไหมเพราะว่ามัน translate สลับกันได้หมด ภาษาที่แตกต่างกันเนี่ยเกิด wisdom นับล้านล้านใช่ไหมที่มันเกิดจากการแปลกันไปแปลกันมา ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีมากนะ ที่มีปริญญาเอกทุกแขนงวิชามากองอยู่บนมือคน
Life Expo มหกรรมสุขภาพแห่งปี รวมนวัตกรรมสุขภาพ ทอล์กเปลี่ยนชีวิตครบจบในงานเดียว 15-16 พฤศจิกายนนี้ ลงทะเบียนวันนี้
เข้างานฟรี